สวัสดีพี่ๆชั้นป .ห้า ที่น่ารักนะคะ กลับมาพบกันกับวิชาโครงงานวิทยาศาสตร์อีกครั้งในสัปดาห์ที่สี่ สำหรับสัปดาห์นี้ครูจะขอพูดต่อในหัวข้อที่สี่ เกี่ยวกับบทคัดย่อเพิ่มเติมหลังจากที่อธิบายไปแล้วเมื่อสัปดาห์ที่แล้วนะคะสำหรับบทคัดย่อจะเป็นการบอกถึงที่มาและความสำคัญของโครงงาน วัตถุประสงค์ วิธีดำเนินการและผลที่ได้ตลอดจนข้อสรุปต่างๆอย่างย่อประมาณ สามร้อยถึงสามร้อยห้าสิบ คำ ซึ่งถ้าเด็กๆใช้โปรแกรม Microsoft Word เนี่ยในการพิมพ์สามารถตรวจสอบจำนวนคำจากเมนูเครื่องมือเลือกแถบคำสั่งและจำนวนคำตามที่ครูได้ขึ้นไว้ให้ในจอนี้ได้เลยค่ะ สำหรับหัวข้อต่อมา หัวข้อที่ห้าแล้วค่ะ กิจกรรมประกาศหรือคำขอบคุณ ส่วนใหญ่โครงงานวิทยาศาสตร์มักจะเป็นกิจกรรมที่ได้รับความร่วมมือจากหลายฝ่ายนะคะ ไม่สามารถทำคนเดียวได้เลยเด็กๆ ต้องสามัคคีคือพลังเท่านั้นจึงจะสำเร็จ ดังนั้นเนี่ยเพื่อเป็นการเสริมสร้างบรรยากาศของความร่วมมือ จึงควรได้รับการกล่าวขอบคุณบุคลากร หรือหน่วยงานต่างๆที่มีส่วนเกี่ยวข้องให้โครงงานที่เราทำเนี่ยนะคะสำเร็จลุล่วงไปได้ด้วยดีค่ะ หัวข้อที่หกที่มาและความสำคัญของโครงงานในการเขียนนะคะผู้ทำโครงงานเนี่ยจำเป็นต้องศึกษาหลักการทฤษฎีเกี่ยวกับเรื่องที่สนใจจะศึกษา หรือพูดเข้าใจง่ายๆว่าเรื่องที่สนใจจะศึกษานั้นเนี่ยต้องมีทฤษฎีแนวคิดสนับสนุน เพราะว่าความรู้เหล่านี้จะเป็นแนวทางสำคัญในเรื่องต่อไปนี้นะคะ ประกอบไปด้วยแนวทางตั้งสมมติฐานของเรื่องที่ศึกษา แนวทางในการออกแบบการทดลองหรือการรวบรวมข้อมูล ใช้ประกอบการอภิปรายผลการทดลองตลอดจนเสนอแนะเพื่อนำความรู้และสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นพบไปใช้ประโยชน์ต่อไป การเขียนที่มาและความสำคัญก็คือการอธิบายให้กระจ่างชัดว่าทำไมต้องทำ ทำแล้วได้อะไร หากไม่ทำจะเกิดผลเสียอย่างไร ซึ่งมีหลักการเขียนคล้ายกับการเขียนเรียงความทั่วๆไปก็คือจะมีคำนำเนื้อเรื่องสรุปนั่นเองค่ะ ซึ่งครูขอขยายความส่วนต่างๆดังนี้นะคะ ส่วนที่หนึ่งคำนำ เป็นการบรรยายถึงนโยบายเกณฑ์สภาพทั่วๆไปหรือปัญหาที่มีส่วนสนับสนุนให้ริเริ่มทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ส่วนที่สองก็คือเนื้อเรื่อง จะเป็นการอธิบายถึงรายละเอียดเชื่อมโยงให้เห็นประโยชน์ของการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ โดยมีหลักการทฤษฎีสนับสนุนเรื่องที่ศึกษา หรือการบรรยายผลกระทบถ้าไม่ทำโครงงานเรื่องนี้ ส่วนที่สามก็คือสรุป สรุปก็คือสรุปถึงความจำเป็นที่ต้องดำเนินการตามส่วนที่สอง เพื่อแก้ไขปัญหา ค้นหาความรู้ใหม่ ค้นหาสิ่งประดิษฐ์ใหม่ ให้เป็นไปตามเหตุผลส่วนที่หนึ่งนั่นเองค่ะ ต่อมานะคะ หัวข้อที่ เจ็ด วัตถุประสงค์ของการทำโครงงาน วัตถุประสงค์ก็คือกำหนดจุดมุ่งหมายปลายทางที่ต้องการ ให้เกิดจากการทำโครงงานวิทยาศาสตร์ ในการเขียนวัตถุประสงค์ต้องเขียนให้ชัดเจนค่ะ อ่านเข้าใจง่ายสอดคล้องกับชื่อโครงงานด้วย หากมีวัตถุประสงค์หลายข้อหลายประเด็น ให้ระบุเป็นข้อๆ การเขียนวัตถุประสงค์ มีความสำคัญต่อแนวทางการศึกษา ตลอดจนข้อความรู้ที่ค้นพบ หรือสิ่งประดิษฐ์ที่ค้นพบนั้น จะมีความสมบูรณ์ครบถ้วน คือต้องสอดคล้องกับวัตถุประสงค์ทุกๆข้อค่ะเด็กๆ สำหรับภารกิจของเด็กๆในสัปดาห์นี้ก็คือ ข้อแรกเลยนะคะ ให้ลองเขียนที่มาและความสำคัญของโครงงาน และข้อที่สองก็ให้ลองเขียนวัตถุประสงค์ของการทำโครงงานนั่นเองค่ะ แล้วกลับมาพบกันใหม่สัปดาห์หน้าค่ะ